ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี ทุกท่าน ช่องพลายเสาร์ 5ผม ต่อจากคลิปนะผม พาพี่พาเสา 5เนาะมาเล่นโคลนนะผม ก็จะเป็นพี่พลอยนะผม ต่อนะครับผม เพราะว่าจะเป็น2คลิปนะผม กับควานเองนะครับผม ควานก็คุยไม่ค่อยเก่งนะผม วันนี้อากาศร้อนมากนะครับผม ผมเอามามามา มา มามา มา กันนะมามา มา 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 นี่ผมกับควานนะผม จะเป็นวิดีโอที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะผม เพราะว่า น้ำหนักพี่พลอยเยอะนะผม เพราะว่าดินตรงนี้เมื่อก่อนนะผมจะ เป็นแบบผสมดินเหนียวนะผมดินทรายผสมดินเหนียว ก็อาจจะยุบนะผมสังเกตดูได้นะผม พี่พลอยเดินลงทีนะผม ก็เลยแบบ กลัวนะผมระแวงนะผม มามา มา มา ไปมา ดูมา นั่งลง นั่งลงดิ ถูนะผม เพราะว่า น้องช้างนะผมจะเป็น สัตว์โตสัตว์ใหญ่นะผมแล้วก็ จะ ค่อนข้างขี้ร้อนนะผม เดินมา มา นี่นะผมก็ รู้สึกว่าพี่พลอยจะไม่ค่อยจะ ลงนะผม เพราะว่าดินจะยุบนะผม น้ำน้อยเนาะแล้วก็ พอจะรู้ว่านะผมน้ำหนักเขาประมาณไหนผมไม่มามามา เวียนมา เวียนมา มา ขุดเจียอะไร มา มา เวียนมาขี่ มา ดู นี่นะผม รู้จะเดินไปอะไรฝั่งนู้นนะผม อันนี้ก็ ให้ แบบเล่นโคลนนะผม รู้สึกว่าจะ ยังไงผมคิดอะไรไม่ออก <laughs> พี่พลอยนะ ไม่กล้าลง ลึกนะผม ก็นะผมก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้นะผมประมาณต้นเดือนหน้าผม ก็ น้องช้างนะผมจะมาอีกเชือกหนึ่งนะผม ของคุณแม่นะผม ตัวเล็กนะผม ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่นะผม เห็นไหม ว่าพี่พลอยหนังจะหนานะผม เดี๋ยวเราก็จะได้นะผม บอกนะผมทาง ที่เขารู้จักเปิดน้ำใส่บ่อนะผม เขาเปิดน้ำไว้เยอะๆนะผมเพราะว่า เวลาน้องลงไปก็จะได้นะผม แบบ ทั้งตัวนะผม อันนี้น้องก็ ระแวงนิดนะผม เพราะว่า พี่พลอยนะผม ตัวน้ำหนักเขาประมาณ3 ตันนะผม3 ตันกว่าๆนะผม เขาก็รู้นะผมว่าเวลาลงนะผม แล้วก็ ดินแบบยุบนะผม เขาจะรู้นะผมจะไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่นะผม ยืนอยู่ ริมๆนะผม เพราะว่าที่เราอยู่จะเป็นค่อนข้างจะเป็นดินทรายมากกว่านะผม ไม่ค่อย มีแบบ ดินเหนียวบ้านเรานะผม กว่านะผม ก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับเรานะผม ช่องเล็กนะผม ก็คลิปนี้นะผมถ้ามีประการใดควานก็ ขอโทษขออภัยนะผม กับเรา ช่องพลายเสาร์ 5นะผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ